อย่างที่เรา ใบ้ไปเยอะมากในช่วงต้นรายการว่าวันนี้เนี่ยเราเลือกหุ้นโรงพยาบาลที่กำไรเป็นขาขึ้นมีเรื่องของลูกค้าต่างชาติที่ฟื้นตัวนะครับเมื่อวานนี้บวกได้ค่อนข้างดีนะครับคือจริงๆก็ไม่ได้บวกเยอะหรอกแต่ว่าแข็งกว่าตลาดเยอะ
ค่ะ อืม
นะครับสำหรับ BDMS นะฮะอาจจะมีเพราะเรื่องที่จะไป tender ตัวสมิติเวชด้วยแต่ว่าอันนี้คิดว่าไม่ได้มีผลเยอะขนาดนั้นแต่ว่าหลักๆคือ
ค่ะ
ตัว operation ที่ฟื้นตัวนี่แหละ คิว สอง เนี่ยถ้าดู Q on Q ปกตินะครับเป็นไตรมาสที่ต่ำที่สุดของปี เอ่อเพราะฉะนั้นกำไร คิว สอง เนี่ยอาจจะชะลอลงบ้างแล้วก็โควิดที่คลี่คลายเนี่ยก็น่าจะทำให้รายได้จากการรักษาอะไรพวกนี้ที่มันเยอะมาตลอดสามไตรมาสหลังเนี่ยมันผ่อนลงบ้างแต่ถ้าเทียบ year on year เนี่ย เชื่อว่ายังดีกว่าปีที่แล้วมากๆนะครับแล้วก็ เราก็ไปโรงพยาบาลกันเป็นปกติมากขึ้นนะอย่างผมก่อนหน้านี้ก็แบบไม่ไปนะถ้าเป็นอะไรที่แบบรอได้ก็รอแต่ตอนนี้เราเราไม่ได้รอการเข้าโรงพยาบาลมาพักใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็แน่นมากด้วยค่ะในโรงบาลทุก
ใช่
ๆ สาขาเลยนะคะ
ครับแล้วก็ต่างชาติเนี่ยเราเริ่มเห็นกลับเข้ามาเนี่ยมากขึ้นอย่างที่พี่อุ๋ยบอกคือหกเดือนน่าจะประมาณสองล้านคนได้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เราเดินตามถนนในเมืองเนี่ยเริ่มเห็น
ก็เริ่มเห็น
ต่างชาติเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีในแง่ของตัว medical tourist ที่จะเข้ามาแล้วก็ BDMS เนี่ยก่อนโควิดเนี่ยมีสัดส่วนรายได้จากต่างชาติเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็มาหนุนนะแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยภาพก็จะแบบนี้แหละ copy กันเลยแต่ว่าจะดีกว่า
อืม
เพราะว่าในประเทศก็ดีขึ้น
ค่ะ
ต่างประเทศก็เข้ามามากขึ้นเพราะว่าเดือนนี้วันที่หนึ่งเนี่ยวันนี้เลยเราปลดล็อก Thailand Pass แล้วนะครับ
ใช่แล้ว
ไม่ต้องลงทะบงทะเบียนอะไรเข้ามาก่อนแล้วนะครับมาปุ๊บตรวจ เอ ที เค ผ่านก็ไปเลย
ค่ะ
นะฮะเผลอๆตอนนี้จะอาจจะไม่ต้องตรวจแล้วด้วยซ้ำนะ เอ ที เค เนี่ยผมว่าเพราะว่ามันใช้แบบไอ้วัคซีนพาสปอร์ตใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นบวกเลยกับการท่องเที่ยวในช่วงครึ่งหลังรวมถึงนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์นะครับแล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นปีที่เร่งตัวขึ้นอีก นะครับเพราะฉะนั้น BDMS เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่แตกต่างจากโรงพยาบาลอื่นๆที่โรงพยาบาลที่รับประกันสังคมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยกำไรพีคปีที่แล้วปีนี้ลง
ค่ะ
ปีหน้าลงนะครับแต่ BDMS เนี่ย ปีนี้กำไรคาดโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าคาดโตอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกำไรขาขึ้นแล้วก็ เป็นหุ้น Reopening เป็นหุ้น Defensive นะครับน่าจะแข็งแรงท่ามกลางสภาวะตลาดที่ผันผวนตอนนี้นะครับเรียกว่าเป็นหุ้นเด่นวันนี้สำหรับ BDMS นะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาเป้าหมายจากตัว FSSIA นะครับที่ทำไว้เป็นราคาเป้าหมายปีหน้านะย้ำว่าเป็นราคาเป้าหมายปีหน้าไม่ใช่ราคาเป้าหมายปีนี้
อืม เพราะว่าปีนี้ก็ยังกลับ ทุกอย่างยังกลับมาไม่ได้แบบเป็นสถานการณ์ปกติเต็มที่
ใช่ครับผม
ส่วนโรงพยาบาลอื่น ๆ ที่เป็นประกันสังคม หรืออะไรที่ได้อานิสงส์จากในเรื่องโควิดเนี่ย นี่ก็จะเลือกมาสำหรับ
เก็งกำไร
การ เก็งกำไรสั้น ๆ ใช่ เพราะว่ากำไรผ่านพีกไปแล้ว
ครับผม ใช่ฮะคือ พี อี ตอนนี้ก็ถูกจริงนะครับแต่ว่า ถ้าให้เลือกหุ้นลงทุนระยะสั้นตอนนี้เรามองภาพยาว
โมเมนต์
ลำบากด้วยนะฮะ
อ่าใช่ถูกถูก
เพราะฉะนั้นถ้าเล่นสั้นก็ต้องเอาตัวไปที่แบบกำไรโตช่วงนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลจะอารมณ์คล้ายๆคล้ายๆเรือไหมพี่ปุ๋ยเหมือนกันเลยปีแล้วพีค
เป็นเป็นเป็นจริงจริงใช่ค่ะ
ฮะ ปีนี้ลงแล้วก็ปีหน้าก็อาจจะลงต่อ
ใช่ค่ะใช่เป็นงั้นเลย
ครับผม